สวัสดีค่ะหมอเหมี่ยวนะคะ แพทย์หญิงปิยภัค วรกิจศิรินะคะ เพจ Baby Matter by หมอเหมี่ยวนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube Baby Matter by หมอเหมี่ยวนะคะ ฝากกดติดตามกันนะคะ วันนี้มีคุณพ่อคุณแม่นะคะ สอบถามคุณหมอเข้ามามากเลยว่า ตอนนี้ลูกๆนะคะมารับวัคซีนกันอายุ 1-2 เดือนนะคะ เราจะดูได้ไงว่าลูกเรามีพัฒนาการปกติและเราจะกระตุ้นพัฒนาการลูกอายุ 1-2 เดือนได้ยังไงนะคะ วันนี้คุณหมอมีเคล็ดลับมาฝากนะคะ พัฒนาการของลูกในช่วง 1-2 เดือนนะคะ เราดูทั้งหมด 4 ด้าน 1. กล้ามเนื้อมัดใหญ่และการเคลื่อนไหว 2. กล้ามเนื้อมัดเล็ก 3. ภาษานะคะ 4. การปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม คนรอบตัวนะคะ และก็การช่วยเหลือตัวเองนะคะ เรามาดูด้านแรกกันนะคะ การเคลื่อนไหวและก็กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ เราจับให้คุณลูกนะคะ นอนในท่านอนคว่ำนะคะ ที่นอนไม่ต้องนุ่มมากนะคะ หรือว่าเสื่อรองคานก็ได้นะคะ ถ้าลูกเรานะคะสามารถยกศีรษะนะคะ สูง 45 องศานะคะ ได้ 3 วินาทีนับ 1 2 3 นะคะ เป็นเวลา 2 ครั้งนะคะ ก็ถือว่าผ่านนะคะ วิธีการเราอาจจะไปอยู่ใกล้ๆลูกนะคะแล้วก็คุยกับลูกนะ เรียกลูก ลูกจ้า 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 แล้วก็เงยหน้านะคะ ถ้าลูกเงยหน้ามา เริ่มได้ยินเราใช่ไหมคะ เราก็ยกเรียกสูงขึ้นสูงขึ้นให้ลูกมองตาม ถ้ายกศีรษะได้ 45 องศาและนับ 1 2 3 ลูกค้างได้ 3 วินาที ก็ถือว่าผ่านนะคะ หรือว่าจะเป็นของเล่นเขย่ากุ้งกิ้งก็ได้นะคะเขย่าลูกจ้าลูกจ้า แล้วลูกสามารถเงยศีรษะมองตามได้นะคะ นับ 1 2 3 ครั้งไว้ อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกกุ้งกิ้งแบบนี้ก็ได้ อันนี้คือกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ต่อไปกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ เช่นการกรอกตานะคะ จับให้ลูกนอนในท่านอนหงายนะคะท่านอนหงาย แล้วเราก็ใช้ ลูกไหมพรมนะคะ สีแดงเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 10 เซนติเมตรนะคะ ให้ห่างจากตัวลูกประมาณ 30 เซนติเมตรหรือว่า 1 ฟุตนะคะ แล้วก็เขย่าให้ลูกมองตาม ลูกสามารถกรอกตาผ่านกึ่งกลางลำตัวไปด้านใดด้านหนึ่งได้นะคะ โดยที่ไม่หันหน้าไปอีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะหรือว่าถ้าลูกไม่มองตามวัตถุหรือว่าไหมพรมสีแดงที่เราใช้ทดสอบนะคะ เราก็อาจจะก้มหน้าลงไปคุยกับลูกใกล้ๆ ลูกจ้า ลูกจ้า แล้วก็เรียก น้องพายหันมาทางนี้สิลูกหันมาทางนี้ลูก ถ้าลูกมองตามเรานะคะ พ้นกึ่งกลางลำตัวในระยะใกล้ๆได้ เราก็ เรียกลูกไกลมากขึ้นจนถึงระยะ1ฟุตหรือว่า30เซนแล้วเราก็เรียกลูกอีกครั้งหนึ่งนะคะเช่นลูกจ๋าลูกจ๋าน้องพายมาทางนี้สิลูกมาทางนี้สิลูกให้ลูกเอียงหน้ามาด้านใดด้านหนึ่งนะคะแล้วก็ให้ลูกมองตามโดยที่ให้ผ่านกึ่งกลางลำตัวนะคะตาลูกมองผ่านกึ่งกลางลำตัวนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ3ทางด้านภาษานะคะ ทางด้านภาษาลูกสามารถส่งเสียงอูเอออาในลำคอได้นะคะวิธีการเราก็อาจจะคุยเล่นกับลูกนะคะอาจจะห่างกันสักระยะประมาณ1ฟุตก่อนแล้วเราก็เรียก อูเอออาแล้วก็ยิ้มยิ้มหัวเราะพูดคุยกับลูกนะคะถ้าแล้วก็หยุดสักพักนึงถ้าลูกสามารถอู อาอือกับเราได้อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ แล้วเราก็ห่างจากลูกมากขึ้นเช่นระยะประมาณสัก2ฟุต60เซนแล้วก็คุยกับลูกใหม่อู อาอือ แล้วก็เว้นช่วงแป๊บนึง ว่าลูกส่งเสียงโต้ตอบกับเราไหมถ้าโต้ตอบกับเราก็ถือว่าผ่านนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือ การที่ปฏิสัมพันธ์กับเรานะคะเช่นมองจ้องหน้ากับคุณพ่อคุณแม่ได้นาน5วินาทีนะคะเช่นอาจจะระยะ1ฟุตก่อนมองพูดคุยกับลูกทำตาโตใส่ลูกยิ้ม หัวเราะกับลูกใกล้ๆก่อนระยะฟุตหนึ่งถ้าลูกยิ้มตอบเรามองจ้องหน้าเรานับ1 2 3 4 5ลูกให้ความสนใจเราก็ถือว่าใช้ได้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไกลสักประมาณ2ฟุตหรือ60เซนติเมตรนะคะแล้วก็คุยกับลูกยิ้มหัวเราะ ลูกสามารถยิ้มหัวเราะโต้ตอบกับเราได้อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะอันนี้เป็นเทคนิคดีๆพัฒนาการ4ด้านที่ไว้คุยเล่นกับลูกๆนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่ใครมีคำถามก็สอบถามมาได้ที่เพจ Baby Matter by หมอเหมี่ยวได้นะคะอีกอย่างหนึ่งคืออยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะคุยเล่นนิทานกับลูกนะคะเช่นหนังสือนิทานผ้าก็จะเหมาะกับตั้งแต่แรกเกิดถึงในช่วงขวบปีแรกนะคะอาจจะเป็นนิทานเราไม่ต้องอ่านทุกตัวของนิทานให้ลูกมองสีจ้าเอ แล้วก็เล่นคุยเล่นกับลูกดอกไม้ลูกดอกไม้สวยไหม ยิ้มสิลูกลูกจ้าอะไรเงี้ยค่ะหนูเป็นยังไงบ้างให้ลูกยิ้มตอบกับเราถ้าเรายิ้มเราหัวเราะให้ลูกแล้วลูกยิ้มโต้ตอบหัวเราะกับเราก็ถือว่าผ่านนะคะอันนี้ก็เป็นนิทานผ้า ช่วยทำให้ภาษาของลูกดีขึ้นแล้วก็พัฒนาการยิ้มโต้ตอบปฏิสัมพันธ์กับเราดีขึ้นนะคะอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือหนังสือ DSPM คู่มือเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยนะคะ ดาวน์โหลดได้ที่ Google นะคะ พิมพ์ว่า DSPM นะคะ หรือคู่มือเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย คุณพ่อคุณแม่สามารถดาวน์โหลดมาได้นะคะสำหรับบางโรงพยาบาลสามารถแจกคุณพ่อคุณแม่ให้สามารถติ๊กได้เลยว่าลูกเราพัฒนาการตามวัยหรือเปล่าแบบที่คุณหมอแนะนำไปเมื่อกี้ก็คือในช่วงอายุ 1-2 เดือนใช่ไหมคะเขาจะมีผ่านหรือไม่ผ่านเราก็สามารถติ๊กพัฒนาการได้เลย แล้วช่องสุดท้ายก็จะเป็นวิธีการที่คุณพ่อคุณแม่ไว้ฝึกทักษะกับลูกๆนะคะ ถ้าใครมีคำถามก็สอบถามเข้ามาได้หรือ inbox เข้ามาได้ในเพจ Baby Matter by หมอเหมี่ยวได้นะคะ หรือติดตามดูคลิปเก่าๆที่ช่อง YouTube Baby Matter by หมอเหมี่ยววันนี้คุณหมอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ